ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนนะครับที่มีผู้สูงอายุอยู่ร่วมกันที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับเพราะว่าอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยก็อายุเกือบ70แล้วนะคุณพ่อก็70กว่าแล้วนะครับซึ่งหลายๆคนมีการดูแลหรือว่า treat ผู้สูงอายุที่บ้านนั้นอาจจะยังมีความเชื่อแบบผิดๆอยู่ในคนไทยนะครับเพราะคนไทยนั้นค่อนข้างที่จะเคารพผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุนะครับคือพยายามจะช่วยท่านทุกอย่างแบบอุ้ยไม่เอาอย่ายกครับอย่าจับครับอุ้ยหยุดดีกว่าเดี๋ยวทำเองนะครับซึ่งมันเป็นเจตนาที่ดีมากๆนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าบางทีเนี่ยเราควรจะให้ท่านทำบางสิ่งบางอย่างเองบ้างเช่นรดน้ำต้นไม้นะครับผมล้างจานนะครับกวาดบ้านพวกนี้มันคือการออกกำลังกายนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุที่บ้านท่านนั้นจะฝ่อนะครับซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยเคยทำงานอยู่ในแบบองค์กรที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับมาประมาณเกือบ1ปีนะครับและหลายๆคนนะครับที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนั้นนะครับล้วนแต่นั่งอยู่เฉยๆนะครับยิ่งคนที่ไม่ได้คิดไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับสมองนะครับมันก็จะฝ่อไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็อาจจะเป็นอัลไซเมอร์นะครับจงจำไว้นะครับว่าอะไรในร่างกายของเราที่ไม่ได้ใช้นะครับมันจะสลายหายไปเองเช่นสมองถ้าเราไม่ค่อยได้คิดเราอาจจะสูญเสียความทรงจำนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือว่ากล้ามเนื้อของเรานั้นก็จะฝ่อลงเรื่อยๆซึ่งคนไทยหลายๆบ้านนะครับยังมีความเชื่อไปผิดในการดูแลผู้สูงอายุคือช่วยท่านทุกอย่างเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับปรับเปลี่ยนความคิดสมัยคือให้ท่านทำด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะสอนท่านให้ท่านทำใน posture ที่ถูกเช่นยกของอ่ะคืออาจจะไม่ให้ยกของหนักมากแต่ว่าอยากให้ท่านเดินเหินเจ็บจับนู่นหยิบนี่บางคนถึงขั้นกับป้อนข้าวนะครับรู้ไหมครับว่าการป้อนข้าวการที่ผู้สูงอายุกินข้าวเองนะครับมันแบบเป็นอะไรที่ทรงคุณค่ามากนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไปอยู่บ้านพักคนชราที่เชียงใหม่มานะครับคือการแค่เขาตักเนี่ยเขาใช้สมองเนี่ยในการคิดการตักการยกการกินคือมันอาจจะดูเป็นสิ่งมหัศจรรย์สำหรับมันอาจจะดูเวอร์นะแต่ว่าสำหรับผู้สูงอายุที่สามารถดูแลตัวเองได้นั่นคือสิ่งที่โคตรดีนะครับแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยหนุ่มสาวเนี่ยมันอาจจะดูแบบเป็นของที่มันดูไม่มีค่ามันรู้สึกว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอแต่สำหรับผู้สูงอายุนะครับการที่ท่านช่วยเหลือตัวเองได้นั้นคือสิ่งที่โคตรสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุของใครที่อยู่ที่บ้านยังช่วยเหลือตัวเองได้อยู่นะครับให้ท่านทำไปนะครับแต่อาจจะดูแลอยู่ห่างๆว่าอะไรที่มันแบบเกินกว่าอายุท่านที่จะทำเช่นยกข้าวแบบ10กิโลกรัมอย่างเงี้ยอาจจะช่วยเหลือท่านนะครับให้ท่านแบบแต่ว่าถ้าเกิดของ1กิโล2กิโล3กิโลให้ท่านถือเถอะครับเพราะว่าอย่างน้อยให้ท่านยังได้ใช้มวลกล้ามเนื้ออยู่บ้างนะครับเพื่อที่ร่างกายจะได้ยังคงเมนเทนมวลกล้ามเนื้อเอาไว้